พู่กันยมราชบทที่สามในความเป็นความตายเบงเงกเหลงชะงักเท้าอย่างลืมตัวขบคิดในใจ พบเหวระยะกว้างห้าวาเราความจริงทะยานข้ามไปในคราเดียวได้แต่ประมุขหุบเขากลับห้ามมิให้ใช้วิชาฝีมือคุณคิดถึงตอนนี้เลิกคิ้วขึ้นเล็กน้อยเอื้อมมือกอดชะง่อนหินที่ริมหน้าผาผาร่างไต่ลงไปสองมือยามรวบขวาจับชะง่อนหินที่ยื่นออกจากผนังถึงกับถูกขูดข่วนจนโลหิตไหลซึมสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวสุดแสนสาหัส หน้าผากปรากฏเหงื่อการไหลซึมหยดหยาดลงไม่หยุดยั้งร่างไต่ลงไปเทียน้อยอย่างแช่มช้ายังลำบากยากเย็นจึงไต่ลงมาถึงหุบเหวเบื้องล่างอสรพิษจำนวนร้อยล้วนแผ่แม่เบี้ยแปรปราบเลยปราบมาถึงข้างกายเบงเงกเหลงวินาทีนั้นกินข้าวอันขาโค้งฉุนเฉียวแผ่กระจายมาลมจนเบงเงกเหลงตาลายสมองหมุนสะเอียนแทบอาเจียนสภาพอย่างนี้ต่อให้ผู้ขวัญกล้าแข็งปานใดโกรธประวันพันใจไม่ได้เบงเงกเหลงใจเต้นทึกแทบกระดอนออกจากปากแม้แต่ลมหายใจก็ยังไม่กล้าระบายออกโดยแดงระงับจิตใจอยู่ชั่วขณะจึงสาวเท้าก้าวเนิบนาบไปตามช่องว่างอันน้อยนิดที่ปราจากอสรพิษทอดกายอยู่เชอตรงที่ริมหน้าผาและเห็นเบงเงกเหลงตกอยู่ท่ามกลางฝูงอสรพิษห้อมล้อมไว้อย่างหนาแน่นต้องสูดลมหายใจเข้าไปอย่างหนาวเหน็บคำหนึ่งขึ้น เด็กอุบาทล้นหาที่ตายชัดๆอสรพิษเหล่านี้ล้วนมีพิษไหลแรงขอเพียงถูกคมกัดไปเขี้ยวหนึ่งพิษจะจู่โจมถึงหัวใจรอสักครู่ต้องถูกลมฉกกัด เราใหญ่ต้องไต่ตามลงไปมีสู้ใช้วิชาตัวเบาทะยานข้ามไปในคราเดียวพอได้คิดเก่งกระภายในขึ้นสะบัดแขนดิดกายไปดุจสายฟ้า ร่างยามลอยอยู่เหนืออสรพิษทั้งหมด เสียงไฉเสื้อปะทะลมก่อกวนจนฝูงอสรพิษปั่นป่วนขึ้นมาได้ยินเสียงฟ่อฟ่ออสรพิษสิบกว่าตัวพงศีรษะแผ่แม่เบี้ยบางกระพ่นควันพิษออกจากปากเป็นกลุ่มก้อน เชอตรงสถานใจอย่างรุนแรงกำลังภายในพันแตกซ่านสลายร่างตกวูบลงอย่างเบื้องล่างทันที โอ้ยเบงเฮเคลงพันเห็นฝูงอสรพิษเลื้อยแปบป่าไปข้างหูแว่เสียงแผดร้องอย่างเจ็บปวดพอเหลียวขวับมองไปและเห็นชื่อตรงตกลงยังกลางกลุ่มอสรพิษแล้วเบงเงกเหลงใจทันหวั่นไหวตวาดว่าชื่อเฮียรีบทะยานขึ้นมาในเสียงว่ากล่าวสดับเท้าก้าวปาดปาดไป หมายถลันถึงฝั่งตรงข้ามโดยเร็วที่สุดหาคาดไม่ว่าเท้าขวายามเหยียบลงกับเหยียบถูกลำตัวที่เป็นเมือกลื่นอสรพิษตัวนั้นคำรามดังฟ่อใหญ่ชกปราดมาที่ข้อเท้าขวาเบงเหลงดุจสายฟ้าเบงเหลงสมองพองโตแทบระเบิดย่อร่างลงมือขวาตะปบปราดขวาจับถูกลำคอเจ็ดนิ้วขอสอพิษอย่างแม่นยำหดเท้ากับสะบัดมือเหวี่ยงโดยแดงอสรพิษตัวนั้นพันปีกระเด็นไปทันใดบริเวณน่องซ้ายเจ็บแปรปราบอย่างรุนแรงคล้ายถูกเหล็กเผาไฟทิ่มใส่ เบงเงกเหลงก็ไม่สะลงถึงก็แตกตื่นจนขวากระเจิดกระเจิงที่แท้ปรากฏอสรพิษลำตัวรายพ้อยตัวหนึ่งฉกกัดใส่ฝั่งเขี้ยวจมลึกเข้าไปในผิวเนื้อของตน เบงเงกเหลงขบกรามกรอดยกสันมือซ้ายขึ้นตั้งตรงฟันลงอย่างสุดกำลังจนลำตัวดูขาดออกเป็นสองส่วนแต่เขี้ยวงูยังฝังลึกอยู่จำต้องเอื้อมมือดึงซากงูออกมา รู้สึกปากแผลขาปวดไปทั้งแถบเบงเงกเหลงสำนึกว่าถูกพิษงูแทรกซึมแล้วแต่ตอนนี้สถานการณ์คับขันยิ่งรีบสาวเท้าขึ้นกายถึงฝั่งตรงข้ามสำเร็จยื่นสองมือที่ชุ่มชุ่มด้วยโลหิตเนื้อหนังเวอะหวะเกาะขวาชะง่อนหินปีนป่ายขึ้นไปอย่างเบื้องบนแววเสียงขวับเขียวดังสับสนอสรพิษเกือบสิบตัวพากันดิดปราดขึ้นรุมฉกกัดใส่เบงเงกเหลงอย่างดุร้าย เบงเงกเหลงปีนป่ายขึ้นไปอย่างไม่คิดชีวิตหมายหลบเลี่ยงจากขี้เล็บอสรพิษแต่ชักช้าไปก้าวหนึ่งบริเวณขาอ่อนและน่องทั้งสองเท้าถูกเขี้ยวอสรพิษกัดใส่ห้าหกแห่งรู้สึกหน้ามืดวูบวาบลมหายใจติดขัดลำบากเบงเงกเหลงทราบว่าถูกพิษงูแทรกซึมแล้วเบงเงกเหลงไม่กล้าคายมือรวบรวมกำลังที่หลงเหลือเอื้อมมือเกาะเกี่ยวปีนป่ายจนขึ้นถึงบนหน้าผาฝั่งตรงข้าม เมื่อขึ้นไปได้ก็ยืนสองมือตะปบกระชากอย่างคลุมคลั่งอาสอพิษที่ม้วนพันลำตัวอยู่บนสองเท้าถูกดึงออกเวียงลงไปในเขาแววเสียงดังขวับใหญ่เชือตรงโผล่พุ่งกายตามติดขึ้นมาสองเท้าพอยืนหยัดมั่น ก็ฉีกกระชากขากางเกงข้างขวาออกและเห็นบริเวณน่องขวาของมันถูกอสรพิษกัดใส่เขี้ยวหนึ่งโลหิตที่ทะลักออกจากแผลล้วนแปรเปลี่ยนไปสีดำคล้ำเชอตรงทราบดีว่าอสรพิษในที่นี้รวบรวมจากแดนรกร้างต่างๆมีพิษร้ายแรงเหลือประมาณ ดังนั้นตัดใจอย่างเด็ดเดี่ยวกระชากกระบี่ที่สะพายอยู่กลางหลังออกมาสะบัดฟันลงทันทีประกายโลหิตฉีกกระจายเท้าขวาของชื่อตรงขาดเสมอเข่ายามกระทันหันมิอาจทรงกายได้ต้องกระแทกลงบนผืนดังโคมใหญ่ ชื่อตรงขบกรามกรอดไม่ยอมส่งเสียงครวญครางลงยาสมานแผลจากอกเสื้อโรยลงบนปากแผลประกบนิ้วจี้สกัดจุดห้ามโลหิตเอาไว้อีกด้านหนึ่งเบงเกงรู้สึกว่าเท้าทั้งสองข้างปวดแปรปราบชาด้านและขันอย่างสุดแสนโลหิตสีดำคล้ำก็ไหลซึมออกจากบาดแผลทุกแห่งส่งกลิ่นคักคุ้งฉุนเฉียวพอเห็นชื่อตรงสะบัดกระบี่ฟันไถ่เท้าตัวเองขาดไปข้างหนึ่งอดสะท้านใจไม่ได้โพ่งว่าชื่อเฮียชะไหนฟันเท้าตัวเองเล่าชื่อตรงฝืนหัวเราะกล่าวว่า พอเพื่อรักษาชีวิตไว้มิอาจไม่ฟันเท้าตัวเองไป เบงเงกเหลงหน้าแปรเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวว่า หรือไม่มีหนทางขจัดพิษงูเลย งูเหล่านี้ล้วนเป็นพันธุ์พิสดารอยากจะพบผ่านเท่าที่เราทราบมาไม่มีตัวยาใดขจัดพิษงูเหล่านี้ได้ เบงเงกเหลงหัวนึกถึงตนเอง หากคิดรักษาชีวิตสืบไปก็ต้องปฏิบัติตามวิธีการของชื่อตง แต่หากฟันสองเท้าตนเองอย่าไปใช้กับกลายเป็นคนทุกพลภาพไปชั่วชีวิต ขบคิดไข้ควรอย่างรวดเร็วตลบหนึ่งพันตัดสินใจจะได้เดียวคำหนึ่งขึ้น หากไม่ใช่ตาชีวิตลิขิตว่าต้องเสียชีวิตเพราะถูกพิษงูแทรกซึม เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ยังคงฝากฝังความเป็นตายไว้กับชะตาวาสนาเธอ ดังนั้นเงยหน้าขึ้นกว่าสำรวจมองรอบข้าง พันเห็นข้างกายก่อตั้งหลักศิลาตรักอักษรประโยคหนึ่งว่าที่นี้ไม่อาจหยุดยั้ง เบงเงกเหลงได้แต่ตะกิตะกายลุกขึ้นโซซัสโซเซไปยังเบื้องหน้าสืบไป ชื่อตรงก็ลงมองดูเท้าขวาที่ขาดหายโอดครับแค้นเสียใจไม่ได้พอเงยหน้าขึ้นพันเห็นเท้าทั้งสองของเบงเงกเหลงบวมพองขึ้นจากเดิมเท่าตัวต้องฉุกคิดขึ้น เด็กอุบาทตัวสอพิษกัดใส่ไหลเขี้ยวรับรองไม่มีชีวิตรอดเกินหนึ่งชั่วยามแล้วแม้สูญเสียเท้าไปข้างหนึ่งแต่ตอนขากลับก็พกนำอัญมณีในคลังสมบัติไปได้กลับกลายเป็นเศรษฐีหนุ่มร่ำรวยมหาศาลยังจะอาทรใดกับร่างที่พิการขบคิดตอนนี้กับลิงรถลำพองเหลือประมาณใช้กระบี่แทนไม้เท้าผาล่างขึ้นไปอย่างเบื้องหน้าสถานติดตามอยู่เบื้องหลังเบงเงกเหลงเบงเงกเหลงลดหน้าไปห้าหกเก้าอาการชาด้านและคันเท้าทั้งสองข้าง พันลุกลามขยายขึ้นมาอย่างรวดเร็ว หากแม้พิษงูแผ่ซ่านถึงบริเวณหัวใจเบงเงกเหลงก็ต้องเสียชีวิตแน่นอนตามคำสั่งของโมหุเขาเบงเงกเหลงก็มิอาจผลิกลมปานปิดสกัดจุดยังคงสาวเท้าต่อไปอึดใจต่อมาเพชรงูก็แผ่ซ่านลุกลามมาถึงบริเวณชายโครงแล้วในยามนี้เบงเงกเหลงเหงื่อการชุ่มโชกโสมกายแทบไม่มีเรี่ยวแรงเดินเหินสติสัมปชัญญะก็เริ่มเลอะเลือนส่วนลึกในใจเบงเงกเหลงรอสำนึกเสียใจขึ้นวูบ เราสมควรปิดสกัดจุดเส้นมิให้พิษร้ายลุกลามรวดเร็วหากต้องตายไปในลักษณะนี้จะนอนตายตาหลับได้อย่างไร ขบคิดถึงตอนนี้ฝีเท้าพันส่วนเซสะดุดล้มลงกับพื้นดังสนั่น ตั้งแต่บริเวณชายโครงลงมา ผิวกายล้นแปรเปลี่ยนเป็นดำคล้ำ เลือดสีดำสนิทไหลรินออกจากปากแผลทั้งเจ็ดแปดแห่งชื่อโตที่ด้านหลังใช้กระบี่สะกิดพื้นเล็กน้อยสึกกายถึงข้างกายเบงเหลงกล่าวว่า ท่านรู้สึกเป็นอย่างไร เบงเงกเหลงขยับเขยื้อนริมฝีปากกับไม่อาจเปล่งวาจาออกมาลมหายใจแผ่วร้าลงทุกขณะจิตเห็นแน่ชัดว่าเบงเงกเหลงต้องเสียชีวิตเพราะถูกพิษแทรกซึมเพิ่มจำนวนผู้ตายขึ้นในภูเขามรณะขึ้นอีกผู้หนึ่งแล้ว ในยามนั้นเองภายถ้ำที่เบื้องหน้าปรากฏหมอกควันสีเขียวระด่างกระจายออกมาเป็นกลุ่มก้อน หมอกเขียวสีสันสดใสไขหมอกในยามเช้าแผ่กระจายมาถึงอย่างรวดเร็ว เบงเงกเหลงและชื่อตงล้วนสูดกลิ่นหอมอันแรงเข้าไปอึดหนึ่งกลิ่นหอมหวนพอกระจายเข้าปอด เบงเงกเหลงกับมีสติสัมปชัญญะแจ่มใสขึ้นวูบ มีค่าชื่อตงเผาทานเสียงกระเซาหมอกพิษมันมีประสบการณ์กว้างขวางทราบว่านี่เป็นหมอกพิษชนิดหนึ่งอย่างร้ายแรงกว่าพิษงูเสียอีกในยามฉุกละหุกโดรานปิดกั้นลมหายใจแต่ก็สายเกินการแล้วรู้สึกศีรษะพองโตลมหายใจติดขัดแทบขาดห่วงผิวกายพันแปรเปลี่ยนเป็นสีเขียวจางๆขึ้นมา เบงเงกเหลงที่นอนทอดเหยียดอยู่บนพื้นพอฟังเสียงอุทานจึงเบือนหน้ามองไป และเห็นประกายตาชื่อตรงเปลี่ยนแววหวาดหวั่นขวัญเสียต้องงงงันวูบคำหนึ่งขึ้น หมอกเขียวนี้หอมจรุงใจยิ่งฉะไหนมีพิษอยู่เล่าความคิดเพิ่งวูบขึ้นแววเสียงลมหายใจชื่อตรงดังอย่างหนักหน่วงใส่ร่างงนเงินแทบล้มลงชื่อตรงรู้สึกเอาไว้ภายในคล้ายมีมดปวกกัดก่อนเจ็บปวดทรมานสุดจะบรรยายทราบว่าหมอกพิษแพร่ขยายไปทั่วทั้งปอดมิมีทางรอดชีวิตแน่แล้ว สองตามันแปรเปลี่ยนเป็นแดงฉานเขาไม่มองเบงเงกเหลงบนพื้นดินโดยไม่กระพริบลงมือซ้ายไปในอกเสื้ออย่างยากเย็นพอเดินกลับออกมาก็เป็นถุงมือปลายแหลมคมดุจกรงเล็บพยัคฆ์ร้ายข้างหนึ่ง เบงเงกเหลงพอเหลือบเห็นถุงมือกรงเล็บข้างนั้นถึงกระถานใจอยู่แรงบังเกิดปริพามขึ้นวูบโค้งว่าที่แท้เป็นท่าน เธอตรงหอบหายใจเค้นเสียงว่าเป็นเราเองน่าเสียดายที่เจ้ารู้สำนึกสายเกินไป มอบชีวิตมาเถอะ ในเสียงว่ากล่าวใช้กระบี่ในมือขวาแทนไม้เท้าพยุงร่างเคลื่อนเข้าหาเบงเหลง ที่แท้ชื่อตรงคือบุรุษกลางคนที่เคยเอามือเคี่ยวเข็นเบงเหลงปลอมแปลงขึ้นคิดอาศัยเบงเหลงชักนำไปพบกับเจ้าของหยกประดับอันเป็นเป้าหมายของนายเหนือมันแต่ทว่าบัดนี้มันถูกหมอกพิษแทรกซึมทำร้ายต้องเสียชีวิตแน่นอน ดังนั้นอาฆาตพยาบาทเบงเงกเหลงที่นำพามันเข้าสู่เขามรณะ คิดไข้ฆ่าเบงเงกเหลงกับมือลงเสียก่อนแววเสียงไปกระบี่กระทบผืนดังเป็นจังหวะชื่อตรงผ่าร่างเข้าหาเบงเหลงทีละน้อยหัดมัจจุราชกลางอ้าออกหอบคุณใส่อย่างเช่มช้า เบงเง็กเหลงคิดขยับเคลื่อนกายแต่พิษงูพอแผ่กระจายขึ้นมากระทั่งกำลังกระดิกนิ้วก็กระทำไม่ได้มีแต่เบิ่งตารอคอยความตายความตื่นตระหนกขานี้ใหญ่หลวงสุดจะเปรียบประมาณใจฐานปานจะขาดรอนและเห็นเงาร่างชื่อตรงเคลื่อนใกล้เข้ามาทุกขณะแทบจะประชิดถึงตัวแล้วชื่อตรงล้างมือซ้ายที่สวมถุงมือเล็บแหลมคมขึ้นสูงเพ่งตามองมาที่หัวใจเบงเง็กเหลงหมายจะปักลงใส่ปิดชีวิตเบงเง็กเหลงในท่วงท่าเดียวเบงเง็กเหลงเบิ่งตาแทบฉีกขาดจ้องมองปลายเล็บแหลมคมข้างนั้นรอบร้องในใจจบสิ้นแล้วคิดไม่ถึงว่าพิษงูไม่ทันแทรกซึมถึงหัวใจกลับต้องตกตายภายใต้กรงเล็บของฝ่ายตรงข้าม วินาทีนั้นเธอตรงพานฐานขึ้นเฮือกใหญ่หงายร่างล้มตึงลงที่ข้างกายเบกเหลงบิดกายไปมาด้วยความเจ็บปวดรวดร้าวแสดงว่าหมอกพิษที่สูดดมเข้าไปได้กำเริบขึ้น เสียงคางอันโหยหวนเปล่งจากปากมันไม่ขาดระยะพร้อมกันนั้นจมูกปากใบหูปรากฏโลหิตทะลักออกมาอึดใจให้หลังเรือนร่างของมันกลับถูกหลอมละลายไปทั้งผมเผ้าเสื้อผ้าและหน้ากากและแล้วหลงเหลือแต่โครงกระดูกจมอยู่ในน้ำเลือดน้ำหนองกองหนึ่งเบงเง็กเหลงแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอสภาพการตายเช่นนี้สยดสยองอย่างที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน อย่างนั้นตนเองเราหรือจะมีชะตากรรมเช่นเดียวกับมันด้วย ในยามนั้นหมอกหนาสีเขียวระดองยังกระจายมาครอบคลุมใส่แต่นอกจากกลิ่นหอมที่กระทบนาสิกมิขาระยะแล้วก็ไม่รู้สึกผิดปกติแต่อย่างใด เบงเง็กเหลงตื่นเต้นสงสัยเหลือประมาณ มีทราบที่แท้เป็นเรื่องราวใดพันเห็นบนพื้นที่ห่างไปตรักอักษรแถวหนึ่งว่าที่นี้ไม่อาจหยุดยั้ง เบงเง็กเหลงสูดลมหายใจลึกๆจนกลิ่นหอมอบอวลอยู่ทั่วทั้งปอดพริบตานั้นก็บังเกิดเรี่ยวแรงฟื้นฟูขึ้น จึงกระเสือกกระสนลุกขึ้นมาโซซัดโซเซไปอย่างเบื้องหน้าบนเท้าทั้งสองข้างปากแผลที่เริ่มปิดเข้าหากันพันปริแตกออกโลหิตสีดำขำแปดเปื้อนพื้นดินเป็นทางยาวยิ่งมุ่งหน้าไปหมอกสีเขียวยิ่งหนาทึบขึ้น แต่ทว่าสติสัมปชัญญะของเบงเง็กเหลงกลับยิ่งมายิ่งแจ่มใสกว่าเดิมอาการดำขำบนเท้าทั้งสองข้างค่อยๆจางลงโลหิตที่ไหลซึมจากปากแผลกลับกลายเป็นสีแดงสดใสดังเดิม ในยามนี้เบงเง็กเหลงได้ฝ่ากลุ่มหมอกมาถึงปากทางสองแพร่งแห่งหนึ่งเส้นทางขวามือปักตั้งป้ายหยกอันหนึ่งจารึกอักษรว่าทางทอดสู่คลังสมุนไพรอาการดำค้ำบนร่างเบงเง็กเหลงได้จางหายไปแล้วแต่ตลอดทางร่างยังเจ็บปวดรวดร้าวราวกับว่ากระดูกจะสลายจากกันหากเป็นผู้อื่นย่อมต้องว่าเข้าคลังสมุนไพร อย่าว่าแต่คำนวณตามเหตุผล ในคลังสมุนไพรย่อมต้องสะสมสมุนไพรตัวยาอันล้ำค่าไว้มากมายก่ายกอง เบงเง็กเหลงนางเลเล็กน้อยรำพึงในใจ เง็กเหลงเอ่ยเง็กเหลงสิ่งเหล่านี้ล้วนมีเจ้าของเจ้าในเลยหยิบฉวยโดยพละการได้ พอได้คิดจึงกัดฟันมุ่งหน้าตรงต่อไปเส้นทางเดินช่วงนี้กลับคืนสู่สภาพอันราบเรียบ ปูราดด้วยหินอ่อนทุกๆระยะสิบเก้าล้วนมีไข่มุกสาดแสงอำนวยความสว่างสติสัมปชัญญะเบงเหลงแม้แจ่มใส แต่เนื่องจากได้รับบาดเจ็บร่างเหน็ดเหนื่อยอิดโรยดังนั้นกระทั่งได้แรงเดินเหินก็ไม่มีเหงื่อการไหลดินลงจากใบหน้าไม่หยุดยั้งตลอดทางล่างร้อนรุ่มผะเผาทันใดนั้นแววเสียงดังกรอบเท้าเหยียบย่ำถูกวัตถุสิ่งหนึ่งสะดุดจนกระแทกกายล้มลงพอกวาตามองไปถึงกับอุทานออกมาสุดเสียงเบื้องหน้าสายตาปรากฏหัวกระโดดหัวหนึ่งตั้งอยู่รอบบริเวณเรียราดด้วยเศษกระดูกที่หักสลาย นี่ความจริงเป็นโครงกระดูกที่สมบูรณ์ซากหนึ่งกับถูกเท้าของตนเหยียบย่ำจนแตกแยกสลายเบงเงกเหน่งแตกตื่นจนขนลุกเกลียวโรลันดิ้นรนลุกขึ้นมาในยามบังเอิญนิ้วมือแตะสัมผัสถูกร่างรู้สึกเปียกชื้นแฉะพอก็ลงมองดูถึงกับใจเต้นผังอย่างรุนแรงบนร่างแปดเปื้อนไปด้วยคราบโลหิตมิหนำซ้ำปราศจากอาภรณ์ประดับกายแม้สักชิ้นเดียวมิทราบอาภรณ์ที่ตนเองสวมใส่หลุดลุ่ยมาลายตั้งแต่เมื่อใดนี่ยังไม่ใช่น่าตระหนกนักเบงเงกเหลงก้มลงมองยกประดับที่ติดกายอยู่เพียงสิ่งเดียวขบคิดชั่วขณะจึงเข้าใจได้รำพึงขึ้น หมอกสีเขียวนั้นมีพิษร้ายแรงจริงๆและลายเสื้อผ้าของเราไปจนหมดสิ้น แต่กระทั่งชื่อตรงยังเสียชีวิตไปเราไฉนมีชีวิตอยู่ได้เล่า ขณะขบคิดก็มองดูซากโครงกระดูกบนพื้นดินก็พบว่าไม่มีเศษผ้าหลงเหลืออยู่แม้แต่น้อยคนผู้นี้ไม่ทราบเป็นใครแต่ย่อมต้องฝ่าจากกลุ่มหมอกเขียว ถูกพิษกำเริบเสียชีวิตดูจากความอดกลั้นที่ตะเกียกตะกายถึงที่นี้ได้แสดงว่ามีพลังการฝึกปรือไม่ใช่ชั่วคุณคิดถึงตอนนี้อดคำนึงสืบไปไม่ได้ เราย่อมต้องถูกพิษแทรกซึมด้วยเพียงแต่ยังไม่กำเริบเท่านั้นประมุขหุบเขาตกแต่งฐานที่เช่นนี้มีทราบมีเจตนาใด เรากลับต้องถกเถียงเหตุผลกับท่านสักคราพอตกลงใจเช่นนั้นกลับบังเกิดเรี่ยวแรงฟื้นฟูขึ้นก้าวยาวต่อไปอีกตลอดลายทางพบเห็นกองกระดูกนอนระเนระนาดกระทั่งผมเผ้าก็สลายไปมิอาจจำแนกว่าเป็นบุรุษหรือสตรีเตียงปราศจากอาภรณ์ติดตัวอยู่แม้แต่น้อยเดินเหินอยู่ไม่นานนักบนผนังทั้งซ้ายขวาสลักอักษรใหญ่โตว่าคลังปัญญาขุมวิชาบูใต้อักษรล้วนปรากฏเป็นเส้นทางเดินสายหนึ่งเบงเงกเหลงไม่แยแสสนใจความเป็นตายเพียงคือใครได้พบประมุขหุบเขาประการเดียว ดังนั้นเชิดหน้ายืดอกสาวเท้าตรงไป ไปได้ประมาณยี่สิบกว่าวาผนังศิลาชั้นหนึ่งพันก่อตั้งสกัดขวางทางบนผนังสลักอักษรว่า พอเห็นผนังพึงคุกเข่าโขอิสะ เบงเงกเหลงรู้สึกว่าก่อนที่จะทราบสภาพความจริงยังคงเคารพนบน้อมประมุขหุบเขาจึงถูกต้อง ดังนั้นงอเข่าคุกลงโขอิสะกับผืนพอเงยหน้าขึ้นแววเสียงดังคือเบาผนังศิลาที่ขวางทางผ่านยุบลงไปในดินอย่างช่ำช้า หลังผนังศิลาเป็นห้องศิลาที่เวิ้งว้างว่างเปล่าหลังหนึ่งผนังด้านในสุดจะสร้างประตูบานหนึ่งบานประตูเปิดอ้ากว้างออกเบงเงกเหลงสาวเท้าเข้าสู่ห้องศิลาก็แววเสียงคือเดอเบาผนังศิลาเลื่อนขึ้นมาปิดเข้าหากันเองเบงเงกเหลงอดนับถือเลื่อมใสในโครงงานก่อสร้างอันประณีตพิสดารไม่ได้ยามนั้นได้สาวเท้าไปยังประตูที่เปิดอ้าออก เท้าพอเหยียบลงมันเกิดเสียงดังกรอบต้องโลรานหดเท้ากลับศีรษะก็ลงมองและเห็นหน้าประตูเรี่ยราดด้วยเศษกระดูกไม่มีส่วนใดที่ครบสมบูรณ์เบงเงกเหลงสลดหดหู่ใจยิ่งสาวเท้าข้ามประตูเข้าไปรุดหน้าประมาณสิบเก้าปรากฏผนังศิลาอีกชั้นหนึ่งสกัดขวางทางสลักอักษรว่า ผู้มาพึงคุกเข่าโสอิสะ เบงเงกเหลงสะกดข่มกั้นความพุ่งพ่านดานเดือดงอเข่าคุกลงโขกศีรษะผนังศิลาก็ยุบลงไปเองลักษณะนี้ผ่านผนังศิลามาเจ็ดแห่งซ้อนๆหน้าผนังศิลาทุกชั้นล้วนมีเศษกระดูกเรี่ยราดแต่ยิ่งมายิ่งน้อยลงเมื่อถึงชั้นที่หกก็ไม่พบเห็นเศษกระดูกอีกแสดงแน่ชัดจากผนังชั้นที่หกถึงหน้าผนังชั้นที่เจ็ดไม่มีผู้คนเสียชีวิตมาก่อนเบงเงกเหลงสำนึกว่าต้องตายแน่แล้วทั้งนี้เพราะตนถูกอสรพิษขบกัดและหมอกพิษแทรกซึม ดังนั้นคุกเข่าโขยสะมาตลอดทางจุดประสงค์เพื่อพบผ่านประมุขหุบเขาสักราถกเถียงเหตุผลอันถูกต้องด้วยพอผ่านผนังใช้เจ็ดมารู้สึกมีกลิ่นหอมซาบซ่านกระทบนาสิกเบื้องหน้าสายตาเป็นห้องศิลาอีกหลังหนึ่งเกิ่งกลางห้องนั่งขัดสมาธิด้วยบุรุษชุดบัณฑิตสีเหลืองวงหน้าคมคายสง่างามผู้หนึ่ง บัณฑิตชุดเหลืองหน้าโออาเปี่ยมราศีพิมพ์ตานั่งสำรวมพับศอกขวาขึ้นเฉียงนิ้วชี้นิ้วกลางขีบจับกระดาษขาวสาดใบหนึ่ง เบงเถงพอพบเห็นฝ่ายตรงข้ามก็มาเกิดความนอบน้อมยำเกรงขึ้นมาคำนึงในใจ บัณฑิตชุดเหลืองท่านนี้คาดว่าคงเป็นประมุขหุบเขาหมอนนะคิดไม่ถึงว่าอายุกลับไม่สูงวัยดูเผินๆเพียงสี่สิบเศษเท่านั้น ขณะขบคิดหมอบกราบครานกับผืนกล่าวว่าข้าพเจ้าเบงเงกเหลงแบกความแค้นอันใหญ่เข้าหุบเขามาสืบเสาะหาบิดาโสที่ก้าวร้าวร่วงเกินได้โปรดให้อภัยและประทานคำชี้แจงแนะนำจบคำขุดลุกขึ้นมาทันใดเดินร่างของบัณฑิตชุดเหลืองพันขึ้นถอยไปยังด้านหลังกระดาษที่คีบจับอยู่กับผิวริ้วมาตกอยู่ที่เบื้องหน้าเบงเหลงพอดีเบงเล็กเหลงเอื้อมมือเก็บขึ้นมาเห็นบนจดหมายมีใจความว่า เราเล่นกายในเขานี้เป็นเวลาหกสิบปี เจ้านับเป็นชาวริมคนแรกที่มาถึงเบื้องหน้าของเรา ทั้งมีจิตสัตย์ซื่อดีงามเมื่อได้เห็นจดหมายให้มอบกราบกรานที่เบื้องหน้าเรารอรับฟังคำสั่ง อักษรเป็นสีดำไขดังเขียนขึ้นมาใหม่ย่อมไม่ใช่สมบัติที่ตกทอดมาตั้งแต่หกสิบปีก่อนเบงเอกเหลงขบคิดในใจ บุคคลนี้โออาเปียมราศีเราสมควรกราบกรานสักครั้งแต่ท่านบอกว่าเราเป็นบุคคลแรกที่มาถึงที่นี้อย่างนั้นบิดาและพวกหรือต่างงอเข่าคุกลงไปเงยหน้ากวาดตามองบัณฑิตชุดเหลืองที่ลาถอยไปกว่าสิบวาจากนั้นหยุดชะงักลงเบงเงกเหลงจึงใช้หัวเข่าแทนเท้าเคลื่อนกายถึงเบื้องหน้าบัณฑิตชุดเหลือง มอบกายกรากรานแน่วนิ่ง วาดแผลที่เท้าทั้งสองข้างความจริงก็หนักหนาอย่างยิ่งเมื่อผ่านการเคลื่อนไหวถึงตอนนี้พละกำลังก็เริ่มเสื่อมสูญไปแทบไม่อาจฝืนทนอีกทันใดหยุดเมี่ยมึงหัวที่กลางหลังชาวูบเล็กน้อยกระแสกำลังอร้อนระอุขุมหนึ่งก็ถ่ายเทมาจากเบื้องบนศีรษะจากนั้นก็เสียสติไป